สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเพชรคฑาวุธคว้าแชมป์แล้ว สี่สิบ สมัยแฟนคลับแห่ร่วมยินดีขึ้นแท่นเป็นแชมป์ สี่สิบ สมัยในรายการดวลเพลงชิงทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพชรคฑาวุธหนุ่มหล่อจากจังหวัดเพชรบุรีที่พกพาความฝันมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มและดูเหมือนว่ากำลังเป็นผู้เข้าแข่งขันประกวดรายการร้องเพลงอีกคนหนึ่งที่หลายคนจับตามองครับเพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรตอนนี้ก็เป็นที่ให้ความสนใจของแฟนๆเป็นอย่างมากโดยล่าสุดครับเพชรคฑาวุธก้าวเข้าสู่แชมป์ สี่สิบ สมัยในรายการดวลเพลงชิงทุนได้สำเร็จซึ่งเพจรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งแชมป์สมัยที่ สี่สิบ ของเพชร แฮชแท็กเพชรบุรีหนุ่มหัวใจเพชรที่ขอกลับมาทำตามฝันให้สำเร็จเพื่อคุณย่าอันเป็นที่รักวันนี้ขอหาทุนไปสร้างบ้านให้คุณย่าสะสมเงินทุนไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทรอติดตามให้กำลังใจกับหนุ่มหัวใจเพชรคนนี้กันต่อเวลา สิบแปดนาฬิกาแฮชแท็กดวลเพลงชิงทุนแฮชแท็กช่องวันสามสิบเอ็ดจากนั้นเพชรคฑาวุธนะครับก็ได้แชร์ข้อความดังกล่าวมาที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยระบุแคปชั่นนะครับบอกว่าขอบพระคุณทุกๆกำลังใจของวันนี้มากๆนะครับที่ทุกๆท่านมอบให้น้องเพชรสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆรอบเลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับจนมีแม่ๆแฟนคลับนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ยินดีถล่มทลายครับอาทิน้องเพชรร้องดีนะเพราะเลยป้าอยู่ยุคที่เพลงนี้ดังมากๆฟังน้องเพชรร้องถือว่าผ่านดีครับแต่ว่าป้าแอบเห็นเหงื่อหยดที่มือทั้งสองข้างเลย เอฟ ซี นะครับอีกข้อความบอกว่าป้าขอให้เพชรเป็นเพชรที่งามที่ทุกคนชื่นชมชื่นชอบตลอดไปนะลูกป้าจะคอยชมคอยให้กำลังใจอยู่หน้าจอทุกๆครั้งที่น้องเพชรออกรายการและป้าขอให้น้องเพชรนั้นอดทนอดกลั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาและผู้ที่มีพระคุณต่อเรานั้นจะพาให้น้องเพชรก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตและเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสมปรารถนาทุกอย่างแน่นอนจ้ะอีกข้อความบอกว่าน้องเพชรสู้ค่ะใจนิ่งๆค่ะลูกคอมเมนต์เหลืองทองเก็บไว้เป็นกำลังใจคอมเมนต์เหลืองขี้กดทิ้งชักโครกไปเลยค่ะลูกนี่ก็เป็นข้อความของแฟนๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากนะครับที่ให้กำลังใจกับเพชรคฑาวุธนั่นเองครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ